ว้าว
ตอนนี้เรากำลังลงแล้ว
สวยไหมคะ
จากกระเช้า ลงจากป้าใหญ่ ลงไปข้างล่าง ดูอยู่ข้างบน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะไร
หนูชอบแคตตี้มากเลยนะคะ
เสียวไหมเสียวไหม
หนูไม่เสียวเลยนะคะ
ไม่ต้องเล่นตรงประตูไม่ต้องเล่น
นี่ไงเสียวไหมเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ค่ะ
เนี่ยดูน้องน้องนั่งน้องไม่กลัวเลยอ่ะ
ดูก็เหมือนกัน หนูด้วย
หนูด้วยหนูเป็นอะไรหนูกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
โอ้ไม่กลัว
แล้วก็มีงูมีอะไรด้วยนะคะ
พูดดีๆดิไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะโอ้ยคนเยอะแยะไปหมดเลย
คนเดินเหรอมีคนเดินด้วยเหรอลูก
แม่ดูคนสิ นั่นนะคะสองสามคนหรือเปล่า
จะตกลงไปนะนั่งดีๆ
ไม่ใช่สองคนค่ะสองคนมีคนสองคนเดินค่ะ
ไม่ใช่สองคน สองคน
ดูสิคะ
โอ้โห
ไหนอะ มันจะเห็นไหม
ฟิตมาก
โอ๊ย
มาเดินถึงเย็นพอดีอะ
ชอบมากเลยสองคน
น้องรอแลอีกแล้วรอแลรอแล bye bye แค่นี้ก่อนนะ bye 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 ก่อน
บ๊ายบายค่ะ
bye bye